สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็นำพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ เป็นพิมพ์ชลูดนะครับ อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ที่มีรูปแบบเป็นเอกลักษณ์นะครับ เป็นเนื้อผงคลุกลักแล้วก็เอามา จุ่มลักอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มา แปะทองนะครับ ซึ่งการจุ่มลักเนี่ยนะครับเท่าที่ผมดูสังเกตนะครับ ลักจะค่อนข้างจุ่มหนานะครับ แต่ถ้าเรา พิจารณาผิวพรรณวรรณะแล้วนะครับ จะเห็นความ เหี่ยวย่นของ เนื้อลักนะครับ ที่เกิดจากการ คายความชื้นหดตัวนะครับของ อ องค์พระนะครับ ก็เลยทำให้ลักนั้นเหี่ยวย่น นะครับ ตามของ องค์พระไปด้วยนะครับ เราก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ อ พอสัมผัสกับ แสงไฟนะครับ ก็จะมีการสะท้อนให้เห็นลักษณะของ ขดเหมือนตัวหนอนนะครับ ยิบยิบยิบ เต็มองค์ไปหมดนะครับ ในพิมพ์นี้นะครับก็จะมีทั้ง เนื้อผงคุกลักนะครับ แล้วก็เนื้อผงชุบลักนะครับ อ่า นี่นะครับ ดูความเหี่ยวย่นนะครับ ผิวจะไม่มีคำว่าเรียบตึงนะครับ พระผ่านการเวลามาเป็นร้อยปีนะครับ ซึ่งเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ พิมพ์นี้ไม่เคยเห็นนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีหนังสือ นะครับ เก่านะครับ ที่มีภาพของ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ เพื่อนๆจะเห็น หลายพิมพ์มากนะครับ ที่เพื่อนๆไม่เคยเห็นนะครับ คือในยุคของหลวงปู่ท่านเนี่ยนะครับ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยทำออกมาค่อนข้าง เยอะพอสมควรนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าน้อยๆอย่างที่ พูดกันละครับ ใช้คำว่าเล่นกับไม่เล่นแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเล่นก็คือตีกรอบนะครับ พระก็จะน้อยแล้วก็จะได้ราคานะครับ แต่ถ้าถ้าเล่นทั้งหมดเนี่ยโอ้โหคราวนี้เยอะเลย คราวนี้ก็ราคาก็จะไม่ค่อยได้แล้วครับ เพราะว่าพระมีเยอะมีวิ่งอยู่ ใน วงการค่อนข้างเยอะก็ราคาจะ ก็จะไม่แพงมากนะครับ แล้วก็ ก็สามารถ หากันไม่ไม่ยากนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่ว่าการที่จะทำพุทธพาณิชย์นะครับพระก็ต้องหา เลือกพิมพ์เล่นพิมพ์ นะครับกำหนดพิมพ์ให้เป็นหลักนะครับให้มีตำหนิ นะครับ ให้มีเนื้อที่กำหนดนะครับเนื้อผงคุกลักอะไรพวกนี้เป็นเรื่องปกติครับไม่งั้นจะทำให้พระเนี่ย ราคาสูง และหายากไม่ได้เลยนะครับ แล้วผมก็ยังเชื่อว่านะครับ แม้แต่ ปัจจุบันนะครับ จะเป็นพระของหลวงพ่อทองสุขก็ตามนะครับ ที่เป็นพระปิดตานะครับเป็นพระพิมพ์ตะภาพนะครับหรือพิมพ์ชลูดนะครับผมเชื่อว่า ก็บางทีอาจจะมีการบันทึก ไม่หมดก็มีฮะเพราะว่าในยุคของหลวงพ่อทองสุขเนี่ย ทำพิมพ์พระค่อนข้างออกมาเยอะมากนะครับ ซึ่งในคลิปหน้าผมจะนำพระปิดตาของหลวงพ่อทองสุขนะครับเอามาลงให้เพื่อนๆได้ชมและได้ศึกษาพิมพ์และก็เนื้อที่มีหลากหลายนะครับ ในพิมพ์เดียวกันเนี่ยนะครับแต่มีเนื้อที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับเอามาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ภาพที่เพื่อนๆเห็นนี่นะครับก็เป็นภาพที่ซูม โดยใช้กล้อง ขนาด พันเอ็กซ์ นะครับซูมดูเนื้อผิว ขององค์พระนะครับซึ่งจะมีความ เหี่ยวย่นนะครับ เกิดจากการหดตัวของ ผิว ขององค์พระนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับผิวก็จะไม่มีความเรียบตึงนะครับ เห็นไหมครับแล้วก็แห้ง ผิวไม่เรียบตึงแล้วก็เป็นผิวที่แห้งมากนะครับ ลักเนี่ยนะครับอ่าเป็นจุ่มลักแน่นอนนะครับเพราะว่าลักจะค่อนข้างมีความหนาและข้นนะครับ อ่าลักที่จุ่มใน ชุดนี้นะครับจะค่อนข้างมีความหนาและข้นนะครับแต่ความเหี่ยวย่นนะครับเราจะเห็นนะครับความถี่นะครับเราจะเห็นจากผิวพรรณขององค์พระได้ชัดเจนนะครับ ครับเพื่อนๆ ก็ไม่ว่าเราจะเล่นหาพระของหลวงพ่อองค์ไหนก็แล้วแต่นะครับเราก็ต้องอาใช้แนวทางการศึกษานะครับ หลักของความเข้าใจนะครับและก็ความจริงนะครับเอามาคุยกันนะครับถ้าเราฟัง เขาเล่ามาแล้วก็เอามาพูดต่อนะครับบางทีมันก็จะทำให้พระดีๆนั้นเสียหายไปนะครับ บางทีท่านอาจจะมีพระแท้อยู่กับบ้านแต่ก็อาจจะ ปล่อยในราคาที่แบบว่าเป็นพระเก๊ไปนะครับก็น่าเสียดายนะครับ ขอบคุณมากครับผม ถ้าเพื่อนๆชมแล้วถูกใจก็กดถูกใจนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ จะมีสามข้อให้เลือก เราก็เลือกคำว่าทั้งหมดนะครับ แล้วกระดิ่งจะคอยเตือนเวลามีคลิปใหม่ออกมานะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ